สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามา ทำอาหารนะครับสำหรับให้กุ้งฝอยนะครับ ผมได้ปล่อยกุ้งลงไปนะครับปล่อยกุ้งลงไปในบ่อ วันนี้ก็วันที่3แล้วนะครับได้3วันแล้วนะครับ สำหรับผมจะพามาทำ อาหารนะครับอาหารให้กุ้งครับ ส่วนประกอบก็คือ ตอนนี้นะครับข้าวสุกนะครับข้าวสวยข้าวสุกของเราเองนะครับ ผสมกับนี่ครับลำอ่อนครับ ลำอ่อน ส่วนอุปกรณ์นะครับนี่ครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ เป็นตะกร้าขนมจีนนะครับ นี่ครับ2บ่อผมก็จะใช้แค่2อันพอนะครับแล้วก็ลวดไว้ เกาะนะครับไว้เกี่ยวข้างบนนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมนะครับจะใช้ลำอ่อนนะครับ นี่ครับ ลำอ่อนกับข้าวนะครับผสมกัน นะครับ นี่ครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ บดให้ละเอียดเลยนะครับบดให้ข้าวมันละเอียดเลยนะครับ ผสมกับน้ำเล็กน้อยก็ได้ครับ ผสมให้ละเอียดนะครับ นี่ครับ ครับ ถ้ามีอาหารปลาดุกนะครับเราก็สามารถใส่อาหารปลาดุกเข้าไปด้วยได้นะครับ นี่ครับ เราจะใส่น้ำเพิ่มสักนิดครับ นี่นะครับ บดขยี้ให้เข้ากันเลยนะครับให้มันละเอียดเลยนะครับให้ข้าว สุกละเอียด นะครับ นี่ครับ บดไปเลยนะครับ เราจะให้แค่นิดเดียวนะครับให้แค่ก้อน เล็กๆนะครับก้อนเดียว นะครับสำหรับกุ้ง บ่อที่ผมเลี้ยงก็เมตรคูณเมตร50นะครับ เมตรคูณเมตรครึ่งนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เอามาปั้นนะครับปั้นเป็นก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในตะกร้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ปั้นเป็นก้อนแค่นี้พอนะครับ1ก้อนครับ ใส่ไว้ในตะกร้านะครับอย่างนี้ครับ
ก็พอแล้วไงหมายถึงว่านี่พอแล้ว ในร้านตะกร้าล้างแก้วตอนมันตะกร้าล้างแก้ว ฮะ
มันแค่นี้เองครับ
ไก่เขาเอาสายยางมาสายยางมาใส่ตะกร้านี่ก็ทำอย่างเดียวมันจะเหม็นข้าว
ใส่ไว้ครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วกุ้งเขาจะขึ้นมากินครับ
เอาไปไหนล่ะเต้ ฉันไม่ได้ว่าฉันจะล้างสมุนฉันจะล้างแก้ว
เดี๋ยวมาดู นะครับ อีกหนึ่งบ่อครับ
โอ๊ยตาย
นี่นะครับ แค่นี้เองครับ ใส่ไปแค่นี้ครับ แล้วก็มากินครับ สำหรับวิธีการปล่อยนะครับที่ผมปล่อยลงไปนะครับ ผมบอกว่า อาจจะไม่รอดนะครับแต่ตอนนี้สรุปแล้วคือ นะครับ รอด 100% ครับ นี่ครับเห็นตัวกุ้งไหมครับ รอด 100% ครับ จากที่ ผมได้ดูนะครับยังไม่เห็นยังไม่มีตัวตายนะครับ การปล่อยกุ้งลงบ่อนะครับ จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ เยอะมากครับ
ไปยุดนะ
นี่ครับเห็นไหมครับตัวกุ้งกำลังขึ้นมาครับ นี่ครับกำลังขึ้นมาครับได้กินอาหารแล้วครับ กำลังขึ้นมาครับ มารวมตัวกันอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับ มาดูการเตรียมบ่ออีกครั้งนะครับนี่ครับ เราทำเหมือน อยู่ในธรรมชาตินะครับ ส่วนจอกนะครับ จอกแหนที่เรามาใส่เนี่ยครับ เมื่อมันเพิ่มปริมาณ แล้วก็เก็บออกนะครับ นี่ครับ พอมันเริ่มขยายเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็เก็บออกนะครับเก็บทิ้งครับ อย่าให้เขา หนาแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะว่า เรามีสาหร่ายนะครับมีสาหร่าย ถ้าเราปล่อยให้จอกแหนมันขึ้นมาเต็มนะครับ จอกแหนมันก็จะมานะครับมากินพื้นที่ของสาหร่ายนะครับ นะครับสาหร่ายก็จะไม่มีช่อง ให้เกิดนะครับ ครับ เก็บออกไปครับ อย่าให้เต็มมากนะครับ ถ้าเต็มมากนะครับกุ้งจะไม่มี ช่องว่างครับจะไม่มีช่อง ให้ขึ้นมาเลยนะครับ แต่แล้วก็อาจจะ มี ไข่หรือมีลูกกุ้งติดขึ้นมาด้วยก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ดูแลปรับสภาพน้ำของเราไปนะครับ นี่ครับ สาหร่ายมันก็จะได้กระจายนะครับ บ่อนี้จะอยู่มุมนี้นะครับนี่ครับ มาครับ นี่ครับ ลองเอาไปทำดูได้นะครับ ทำเป็นอาชีพเสริมที่บ้านได้นะครับ ทดลองดูครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ